สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคันเร่ง MaxSpeed อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูมาฟังเสียงเดินหอบของอ่าวีโก้นะครับ อ่าเราไปฟังกันครับว่าอ่าวีโก้เดินหอบจะ เสียงประมาณไหนนะครับ อ่าวีโก้ก็จะเสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้รถลูกค้าเป็นรถเดิมๆนะครับ ติดตั้งแล้วไปวิ่งทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะมา test ความไวของ ของคันเร่งกันนะครับ อ่านี้จะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ อ่า ผมจะเร่งรอบเครื่องไว้ที่ประมาณพันห้าร้อยรอบนะครับ แล้วผมจะใส่ ใส่เบอร์นะครับ ฟังเสียงนะครับ ครับ แค่โหมด แค่โหมด Eco นะครับ อันนี้แค่โหมด Eco นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดสปอร์ตกัน อ่า โหมดสปอร์ตครับ ไฟแสดงสถานะจะเป็นสีแดงนะครับ อ่าเดี๋ยวลอง ลองไป เร่งรอบเครื่องนะครับ แช่ไว้ที่พันห้านะครับ อันนี้ อ่า ฟังเสียงดูครับ คันเร่งไวมากครับ แค่คันเร่งเบอร์สี่นะครับ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเดินหอบอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เราไม่ได้แตะคันเร่งอยู่ประมาณห้าถึงสิบวินาทีนะครับ โหมดเดินหอบจะทำงานนะครับ อันนี้โหมด ที ที นะครับโรตารี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟัง หอบยานยานกันบ้างนะครับ อ่ะ สักประมาณ เบอร์หกแล้วกันครับ อ่ะ โอเคครับ เดินหอบก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตั้งในวีโก้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ โอเคครับ วันนี้จบการรีวิวเท่านี้ครับ